เราติดในคุกใต้ดิน และเราต้องขุดอุโมงค์เพื่อแหกออกจากคุกให้ได้ แต่ถ้าผู้คุมขุดและจับเราก่อน เราแพ้
ผมสองคนได้รับหน้าที่เป็นผู้คุมนะครับแล้วจะแหกคุกไปจับนักโทษสามคนได้รอดูว่าทีมผมจะทำได้หรือเปล่า
ระหว่างที่เราแหกออกจากคุกแอป Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี จะมีเกมสนุกมาให้เราเล่นเป็นเกม Challenge สุดโหดทีมนายจะชนะจะได้อุปกรณ์ที่ดีขึ้น และก่อนเราเริ่ม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง my mate nate และช่อง Sunflow เอวา ด้วยนะครับ
ภารกิจแรกจะให้ช้อนและแก้ว ต้องใช้ช้อนขุดดินให้เต็มแก้วทั้งสองใบ เพื่อจะได้อัปเกรดอุปกรณ์ที่ดีขึ้น เสร็จเมื่อไหร่จะได้ของชิ้นต่อไป
เริ่ม
โอเคเราเริ่มแล้ว
เอาช้อนมาเอาช้อนมาเอาให้มันเต็มเอาขุดตรงนี้ดินมันเหนียวมาก
ใช้ไม่ได้เว้ยนี่ ไม่ไม่มัน
นี่บอล
อะ
นี่ไง
ได้เหรอ
ยังยังจากพื้นไม่ได้
เอาข้างล่างได้ไหมที่เราเหยียบ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เราเป็นผู้คุมอย่าขี้โกงเขานี่ครับผมจะยัดให้เต็มเลยนะดู
เอาเยอะๆเลย
ตอนนี้ครับผมผมเต็มแล้ว
มา
เต็มแล้วเต็มแล้วดู
ฝั่งผู้คุมผ่านภารกิจ
ได้ยินเขาเขาเต็มแล้วดินมันเหนียวมาก โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วขออุปกรณ์ใหม่ได้ไหม
ได้ผ่านภารกิจ
เอ้ยสุดยอด
ภารกิจที่สองช้อนและแก้วใหญ่ขึ้นต้องขุดดินให้เต็มทั้งสองแก้วเพื่อจะได้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นทีมไหนเต็มก่อนได้ก่อน
ภารกิจแรกเสร็จแล้วภารกิจสองไม้อย่างเร็วเลยไป
ได้มาแล้วนะแก้วใหญ่ครับเดี๋ยวนี้ดินแข็งโอ้ยโอ้ย
อันนี้นะไม่ช่วยอะไรเลยนะมันบางนะโอ้โห
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ชีวิตกูเล่นเอาซัตปีพังเลย
เฮ้ยผู้คุมผู้คุมมันกากเจอเราให้ได้นะขุดมาให้ได้ไม่ต้องมีกล้ามใหญ่ใช้สมองดีกว่า
ได้เราเต็มแล้วเสร็จภารกิจที่สองแล้ว
ภารกิจสำเร็จฝั่งผู้คุมปลดล็อกอุปกรณ์เลเวลสามก่อน
เดี๋ยวเอาเร็วๆหน่อยพวกเขาเต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วได้ไหมครับแบบนี้
ได้ผ่านภารกิจ
เออ
ภารกิจที่สามต้องใช้เสียมเล็กขุดดินใส่ถุงดำให้ได้สิบห้ากิโลถึงจะปลดล็อกอุปกรณ์เลเวลสี่
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเอาดินใช่ไหม
เออเหยียบเหยียบเหยียบเอาสิบห้าเอาสิบห้าอ่าเออรู้มั้ยมันใช้ได้ไหมสิบห้าโล
ไม่ได้
นักโทษก็โกงกันไม่ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวคนลองชั่งดูก่อนลองชั่งก่อนอะไรนะ
โลครึ่ง
สองโลครึ่งแป๊บเดียวเอง
ดินเหนียวมันคือโคตรเหนียวมันยากพอคุณสูงขึ้นไหม
นี่นี่ตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายนี่อุ้ยอุ้ยเอาถุงดำลองสิ
สิ
เดี๋ยวเอาถุงดำ
นี่
เอออย่างนี้เออมา
นี่เกือบสิบโลได้
สิบโลตอนนี้ครับเราได้สิบโลแล้วเราจะโกหกฝั่งนักโทษไอพี่พี่เร็วเร็วเร็วเราตามก็อยู่เร็วเราได้ห้าโลเร็วเร็วเร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มามา เกินด้วยทุกคนไปนู่นได้สิบเจ็ดสิบแปดโลอ่ะ
ผ่านภารกิจฝั่งผู้คุมปลดล็อกอุปกรณ์เลเวลสี่ อีเตอร์
ตอนนี้เราได้เครื่องมือใหม่ครับที่แบบ
เรานำหน้าเขาอยู่
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปโถม
บอกเลยครับทุกคนอันนี้คือร้อนมากเห็นไหมเหงื่อจะไม่เหนื่อยเท่าคนที่คุดอยู่สู้ๆครับเราคุยกันว่าเราจะสลับกันคนละประมาณห้านาทีแล้วก็สลับเพราะว่าเราจะได้ออกแรงให้สุดก็เปลี่ยน
เอ้ยเอ้ย
ว้าย
ดูดิออกมาเยอะเลยดู
ไปเลยไปเลย
ดูกิโลหน่อยดูกิโลหน่อย
ไปถึงแล้วสิบห้าเราได้สิบห้าแล้ว
โอ้ยเหนื่อยมากเลยขุดมือปูดมือแดงมือบวมไปหมดเลยเลอะเทอะเอ้ยโอ้โห
นี่คนขุดมือเป็นอย่างนี้
อะไร
พอบาทแล้วพี่พีชเร็วได้สิบโลเยอะแล้ว
ได้แล้วนะครับหลังจากสิบห้าโลเราได้อีเตอร์ดีเลยครับพร้อมแล้วบอล
เอาเลยพี่
เอาไหมวู้
โอ้ไปจมไปครึ่งตีนอีกแล้วนะ
ดูเราไม่เห็นได้ไงมันมีน้ำข้าว
เป็นเลนเลยตอนนี้
บ้ามันเหมือนใส่ดูดพร้อมเอาหนึ่งสอง
เออนี่นึงนี่นึงเออ
ห้ามเดินฝั่งนี้ดูมันมีน้ำข้าวน้ำซึมเข้ามาครับทุกคนบ้าไปแล้ว
เราพยายามสู้พี่วิทย์เสียงดังนี่เสียงดังหมดดิ
เฮ้ย
เฮ้ยของเราใกล้จะทันแล้วทีมผู้ร้ายเตรียมตัวให้ดีโดนจับแน่ๆ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ได้ยินเขาตะโกนโอเค
เฮ้ยจะถึงแล้วนะเว้ย
ตำรวจขุดจะทะลุอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเข้าไปลึกเลยทีมนู้นเพิ่งได้นิดเดียวคอยดู
ได้อยู่นี่โคตรดีเลย
ระวังเขาข้างหลังด้วย
โอ้ยนี่โหด
พี่วิทย์เร็วพี่วิทย์เร็วเราต้องจับให้ได้
ได้เลยมันมีดินนิ่มมันไม่ใช่แค่แห้งแต่มันนิ่มด้วยอันนี้ก็ใหญ่พอที่จะออกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พอมุดพอมุด
ได้เราก็เอานี้เอาให้มันแข็งแรงเพื่อว่าเราไม่ได้เราไม่จมฝั่งนี้มันทำอะไร
โปะดินพี่ฝั่งนี้เขาจะได้หนาๆขึ้น
ได้
หนีไม่รอดหรอก
เร็วเร็ว
อ่ะรปภกำลังมา
ได้สิ
นี่ครับทุกคนเราเริ่มไปเรื่อยๆขาพี่วิทย์จมแล้วดูขาพี่วิทย์จม
ไม่ดิ่ง
พี่วิทย์ขึ้นมาก่อนพี่วิทย์ขึ้นมาก่อน
ไอ้
มาเอ้ยมาอ่ะอันนี้พี่หลง
มันติด
เขาจะมีอุปกรณ์ใหม่ให้ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้มันยากนะอ่าอันนี้คือลึกที่สุดที่อีเตอร์มันไปได้ผมคุณต่อบอลแปะฝั่งนู้น
ได้
ภารกิจที่สี่
ภารกิจต่อไปมาจากแอปพลิเคชัน Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับซึ่งเขาจะให้เราเล่นเกม Panda Ball เล่นได้แค่ครั้งเดียวแล้วทีมไหนได้แต้มมากกว่ากันจะได้เลือกอาวุธของตัวเองและเลือกอาวุธให้ทีมตรงกันข้ามเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะ
ไม่ต้องไปพูดกับมันให้มันขุดไป
ไม่ให้เขารู้ว่าไม่ให้เขารู้ว่า
เอ้ยเล่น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 เลยเล่นเลยเล่นเลยเราเก่งเรื่องเกมอยู่แล้ว
ครับพี่วิทย์เราต้องเอาชนะให้ได้เพราะว่าเอาอุปกรณ์กากๆให้เขา
โอเคพร้อมแล้วเล่นนี่ผมจะสู้เพื่อทีมเรา
เฮ้ยทำไมอะดาวดาว
สวยไป
ในกลาง
มาเลยมาเลยเออ
เพิ่มเวลาเพิ่มเวลาเพิ่มเวลา
เย้ เก้าเก้าวิเหลือแปดวิ
เฮ้ยเวลา no อ้า
ดาวดาวดาวเย้โอ้โห
เฮ้ยทีมนู้นได้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบไอ้เราได้สามร้อยหกสิบ
โอ้แพ้สิบคะแนน
สิบแต้มไอ้กัน สิบแก้ว
โคตรเสียดายแพ้สิบคะแนนโอ้โห
เจ็บใจเออ
โอเคถ้างั้นเราขอเดี๋ยวปรึกษาก่อนปรึกษาก่อนเราจะเอาอะไร
ทีมเราขอเสียมใหญ่ขอเสียมใหญ่
แล้วสำหรับทีมนั้นเหนื่อย
โอ้โหเราเล่นเกมแพ้
โอ้
ในเลื่อยไฟฟ้าเดี๋ยวดูว่ามันใช้งานได้ไหม
เออ เฮ้ยมันน่าจะแข็งแรง อ๋ออ้าว
มันใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่ได้
แล้วเหรอ
นี่เราได้เสียมใหญ่แล้วเรามีเพียงแค่ห้านาทีที่จะคุณเราต้องเอาให้คุ้มบอลเอาให้สุดเหนื่อย
สุดยอด
ได้พี่
สามสิบวิสลับสามสิบวิสลับเพราะว่าเรามีเพียงแค่ห้านาทีนะครับ นายนาย
อะไร
อุปกรณ์มันใช้ดีไหม
ไปดี
ดีไหม
ใช้ดีดีพังแล้ว พังเลย
ใจเย็น
นาย
อ่ะ
ของโทโทมันดีอยู่แล้วแต่คุณใช้ผิดประเภทไง
ก็คุณเอามาใช้ผิดประเภทแล้วคุณเป็นคนให้ใช้
ไม่คุณก็ใช้ผิดประเภทผมไม่ได้ใช้ผิดจะมาบอกว่าเน็ตใช้ผิดประเภทไม่ได้คุณคือคนที่ถือคุณคือคนที่ถือ
ไม่เป็นไรคุณหนีผมไม่รอดผมจะเอาคุณมาขังคุกให้เหมือนเดิมคุณหยุดพูดไปเลย
เออ
เห็นแสงแล้วเราเห็นแสงแล้ว
เอาจริงก็ได้
กำลังผ่านไปด้วยดี
โอ้สลับสลับพี่สลับพี่
อ่ะมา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 
พี่พี่เอาลูก
เอ้ย
ลูกพี่ต่อเร็วพี่ต่อเร็ว
เอ้ย
ต่อมาเอาปล่อยกันปล่อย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 คุณเหมือนเดิมเอาเลยพี่เป็นคนเร็วคุณเร็วคุณเร็ว
ของเราตอนนี้โคตรลึกครับแบบลึกมากนะตอนนี้นะ ให้ผมพักดินให้ก่อนไหมพี่
ได้ได้ได้ปัญหาคือปัญหาคือไม่ใช่แค่ลึกมันไม่พอมันต้องใหญ่พอที่จะมุดด้วย
โอเค
พอพอกันแป๊บนึงผมจะคุยให้ โอ้ยพี่พีทเข้าไปครึ่งตัวแล้วทุกคน
อ่า
เราต้องโชว์ความโหดของเราแล้วเฮ้ยถอดเสื้อนะคนมา
บอลเอาหน่อยเร็วบอลจะทะลุแล้ว
หนีไม่รอดหรอกทำใจยอมแพ้นะเลิกขุดแต่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะ
ว้า ผมจมอีกแล้วที่เราเล่นเกมใน Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี ไม่ใช่เพียงแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับแต่เขามีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับเขามีแนะนำเรื่องออกกำลังกายเปิดเพลงให้ผ่อนคลายและโฟกัสมีฟังก์ชันอีกมากมายและที่สำคัญเขามีกระจกวิเศษที่จะบอกสุขภาพของผิวใบหน้าด้วยนะครับอย่าลืมไปโหลดเล่น Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ
ตอนนี้นะครับทีมเราจะไม่ให้พี่เพียวช่วยพี่เพียวต้องเป็นตากล้องเพราะว่านี่เลยฮะพอขุดแล้วมือมันเลอะเลยต้องให้พี่เพียวเป็นตากล้องนะรอบนี้
ไอเพียวมันกากไง
ไม่ต้องพูด
ภารกิจที่ ห้า ทั้งสองทีมต้องเล่นเกม Digi Hopper by เอฟ ดับเบิลยู ดี ทีมไหนทำคะแนนได้มากสุดเป็นผู้ชนะ และจะมีสิทธิ์เลือกอุปกรณ์ที่ดีให้ตัวเอง และอุปกรณ์ที่ไม่ดีให้ฝั่งตรงข้าม
เพราะว่าเพียวเป็นตะกล้องเดี๋ยวเราให้เขามีประโยชน์บ้างให้เขาเล่นเกมเป็น Digi Hopper นี่เกมสอง
โอเคมา
เอาเลยเพียว
มาเออ เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้
ไม่ยากไม่ยากเคเคไม่
เพียว เพียว
เนื้อมีเหรอเนื้อมีเหรอ
เออ มันไหล
เปียว
มันไหลมันไหล
อ้าวได้ห้า
ไอ้
ไอ้ได้แบบด้วยว้าว
เราได้สิบเจ็ดเราได้สิบเจ็ด
เย้
สิบเจ็ดกับห้า
โอ้เด็กอนุบาลยังเก่งกว่ามึงเลยทีเดียว
เราจะเอาเสียมใหญ่มานะครับเพราะว่ามันจะได้ขุดลึกแล้วก็เราเอาตะเกียบให้เขาเราเอาตะเกียบให้เขา
เยี่ยม
เขาเอาเลื่อยไฟฟ้าให้เรา
นี่โชคชะตาของเราที่แพ้ทีมนั้นเลือกตะเกียบ แล้วตะเกียบมันทำอะไรได้ดู มันไร้ประโยชน์เลยครับเพราะฉะนั้น
ใช้มือดีกว่า
เย้เย้เย้
เออ เออ
บทขี้เหรอ ข้อดีคือว่าพี่วิทย์โคตรใหญ่หลุมของเขามันต้องโคตรใหญ่เลย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเรื่อยๆทำเป็นร่อง
คือ ตอนนี้กล้องมันมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ตูดอันสวยงามของบอลครับเห็นแต่ตูดอย่างเดียวสู้ๆ
ต่อลูกต่อลูก ผมว่าเราใกล้ทะลุแล้วพี่
สลับสลับ
พี่เห็นตรงนั้นไหมที่ผมเจาะเห็นไหม
ภารกิจที่ หก ต้องเล่นเกม Ride Free by เอฟ ดับเบิลยู ดี มีโอกาสครั้งเดียว ฝั่งไหนทำคะแนนได้มากสุดจะมีสิทธิ์เลือกอาวุธ
โอ้ย เกมนี้มันสนุกเกมนี้มันคล้ายๆอะไรว่าไอเกมงูเกมงูที่เล่นตั้งแต่มือถือโนเกีย เอาฐานสีเขียวเอาเอาแดงเออ
อย่าถึงขอบนะอย่าถึงขอบเอ้ยโอ้ยคนไหนได้เก่งไหม เอาฐานเอาฐานเอาฐานด้วย
อะแดงเออเฮ้ยมันรุ่มยาวแล้ว รุ่มยาวแล้วขึ้น อ้าวผมเลี้ยวไม่ทัน
โอเคผมตายแล้ว
ผมได้สิบแปด
ผมได้แปด
เขาได้แปดดีเลย
เออ
เฮ้ย
ไอ้บอลดีใจดิดีใจดิดีใจดิดีใจ
ชนะเหรอ
เออ
จริงเหรอ สุดยอด
เราชนะแล้วครับแต่ผมไม่อยากให้แฟนคลับไม่อยากให้รปภบอกว่าเราได้เปรียบ
ได้เปรียบ
เดี๋ยวได้เปรียบเอานี้ละกันเราเอาอุปกรณ์เดียวกัน
อ่ะ
ผู้คุม
อะไร
เราจะใจดีคุณอยากได้อะไรเราให้
ผมก็อยากได้จบเหมือนเดิมนี่แหละ
ถ้างั้น
เอาอันนั้นมาให้เราเอาอีกอันหนึ่งไป
เอาอันนั้นมาให้เรา
ได้ไม่มีปัญหาไปเลย
และเราขอหนึ่งนาทีก่อนแล้วหลังจากนั้นเอาอะไรก็ได้เลย
โอเค เอาของจากเราใช่ไหม
ใช่เอาวัดกันที่วัดกันที่แรงอย่างเดียว
แล้วหนึ่งนาทีให้เราไม่ขยับ
ได้เอาให้แฟร์ๆไม่อยากให้ใครบอกว่าเราได้เปรียบถึงแม้ว่าเราชนะไปแล้วใน Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับเราใช้ของเขาหนึ่งนาทีแล้วก็คืนเอามาเลยหนึ่งนาทีพร้อมหนึ่งสองสามนับเวลา
อ่ะ สิบห้าวิผ่านแล้ว อ่ะ
มันไม่ได้อะไรแล้ว
สามสิบห้าวิผ่าน หนึ่งนาที
หลังจากที่อยู่อะไรด่วนเขาไปแล้วแบบบอกว่าเอาให้มันสูสีเราต้องเราต้องเอาเต็มที่เลยบอล
อ่า เฮ้ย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 
มันแข่งบักเลย
ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วอีกนิดเดียวพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ
ตอนนี้ครับไฟดับครับทุกคน
มืดมองไม่เห็นกันเลย
กล้องเอาทำสว่างหน่อยกล้องให้สว่างหน่อยให้กล้องสว่างหน่อยเห็นไหมอันนี้เห็นนะโอเค
เราเรามองไม่เห็นเลย
เฮ้ยไฟดับ ไปต่อไหม
ไปต่อ
ไปต่อไหม
ไปต่อ
ไฟฟ้าไปเลย
ไปต่อแล้วคุณต่อ
ตอนนี้คนในอยู่ไหนอะ มาแล้ว
มาแล้วติดต่อแล้วรู้ต่อรู้ต่อ
มา
ได้ดูติดดู
ใช่ มันแข็ง ก็มันนิ่มมาตลอดแต่ตอนนี้มันแข็งแล้ว
ฟังเสียงนะว่าเขาขุดใกล้ถึงยัง อุ้ยพี่เนทเขาใกล้แล้วไอ้กระแทกอ่ะมันกระแทกอยู่ตรงนี้
อ่ะบอลไม่ไหว สลับใครคิดว่าคลิปมันง่ายพูดเหนื่อยสู้ๆบอล ไม่รู้จะพูดยังไงเหนื่อยแต่พอเห็นตูนของบอลก็เป็นกำลังใจ
พี่อย่างนี้เรารู้แล้วรู้
เราจะไม่ให้โจรผู้ร้ายหนีจากเราไปได้ เอ้ย
อิสระภาพ เฮ้ย
ตอนนี้นะครับถือว่ามันจะทะลุแล้วนะแต่เราต้องเคลียร์ดินข้างๆเพื่อให้มันใหญ่พอที่เราจะรอดออกไปได้ครับผม
ลมพัด มันไม่อับเอาแล้ว อิสระภาพ
ถึงตอนนี้เราจะกลายเป็นตากล้องแล้วนะไม่ได้เล่นไม่ได้ขุดอะไรเขาแต่ก็ดีใจที่ได้เห็นเขาขุดออกได้แล้วเนี่ยเป็นกำลังใจให้สองคนนี้ด้วยนะฮะทีมโจรของเราต้องรอดครับผม
อ่ะอ่ะได้แล้ว
ระหว่างนี้เราเช็คอีกที
เดี๋ยวเราจากนี้ลงเสียบไปแล้วเอาหน้าดังดูนะ
ลึกมากดินเหนียวด้วยทุกคนไปเลยไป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 
เฮ้ยทะลุแล้ว
ไป
เขาไม่มีที่ขุด
เฮ้ยผู้คุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าเพิ่งหนีนะ โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
บอลเราต้องขุด เหลือที่สุดท้ายอ่าอ่า
โอ้ยด้วย
คนไหนเร็วเร็วเขาจะกบเขาจะกบ
เดี๋ยวเร็วมาแล้วพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พ่อครับพี่เพชร
เฮ้ยออกได้แล้ว
เร็วเร็วดึงผมเร็วดึงผมขยับตัว เบาๆเบาๆ ขยับตัวไปบอล ไปบอล อิสระภาพ
เ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเพิ่ง
อ่า
ติด
รปภไม่ออกหรอกขณะที่เรารอให้พวกเขาพยายามทะลุ ต้องขอขอบคุณแอปพลิเคชัน Omni by เอฟ ดับเบิลยู ดี เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราผ่อนคลายคลายเครียดสร้างแรงบันดาลใจ และมันช่วยให้เรารู้จักและดูแลตัวเองนะครับ เขามีเกมมีฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับ อย่าลืมโหลดเล่นทาง Google กับ Apple Play Store นะครับ ให้แฟนคลับทุกคนไปโหลดและใส่รหัสโค้ด เอ็ม เอ็ม เอ็น นะครับ
ไอ้พูดกันยางลงมาช่วยกันก่อน ดูดิ
ให้ทุกคนโหลดมาแข่งทำคะแนนชวนเพื่อน และคุณสามารถแลกคะแนนกับรางวัลอื่น ๆ ในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ
ดูดิมันจมไปครึ่งตัวเลยเอาลงมา โอ้ย
คือผิดพลาดตอนที่เราเจาะลึกไปเจอดินเหนียวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปแก้มือใหม่
เรียบร้อยทีมนักโทษชนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ